ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักธาตุลมนะคะ ธาตุลมก็มีราศีกุมภ์มิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ จะเป็นคำทำนายในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอ่อ แล้วก็ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบนะคะ เอ่อ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางก็จิ้มลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ กวางปักหมุดเอาไว้ให้แล้วค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่เวลาค่ะ เป็นไพ่เด็กถือไม้ค่ะ ไพ่น่ารักมากเลยนะคะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ลักษณะนิสัยของในใบนี้นะคะ กวางคิดว่ามีใครสักคนไม่เขาก็คุณค่ะ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ไม่ว่าปัญหาอะไรที่จะถาโถมเข้ามาก็แล้วแต่ แต่เราคิดว่าเดี๋ยวมันจะไปได้ดีนะคะ ถ้า energy นี้เป็น energy ในตัวคุณ คงอันนี้เอาไว้นะคะ ไม่ว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เรา stay positive เอาไว้ก็จะดีมากเลยนะ ต่อมาค่ะ มีไพ่เก้าไม้ค่ะ อืม เมื่อกี้จำพลังงานเมื่อกี้ได้ไหมเอ่ย ให้ stay positive ใช่ไหมคะ แล้วใบที่สองขึ้นมาค่ะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มักจะมีเรื่องคาราคาซังค่ะ แต่คุณก็ยังคงให้อภัยเขาตลอดนะคะ มองโลกในแง่ดีตลอดนะ อย่างบางคนที่เลิกลากันไปแล้วใช่ไหมคะ อืม แต่ว่าก็เลิกกันไม่ขาดอะ ยังคาราคาซังอยู่ คุณก็ยังคงมองแบบว่า เออเขาเนี่ย เราเคยใช้เวลาร่วมกันมา อยากจะให้โอกาสเขาอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แต่ปรากฏว่ามันก็ยังเหมือนเดิมนะคะ มันก็ยังแบบไปไปมามาคาราคาซังนะคะ หรือบางคนที่มีคู่กันนะคะ มักจะมีปัญหาเรื่องเดิมๆ แล้วตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่ผลักดันความรักความสัมพันธ์นี้นะ เออ พยายามผลักดันนะคะ จนบางทีคุณก็รู้สึกเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อค่ะ เอ่อ มีไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ รู้ละว่าทำไมถึงเหนื่อยนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาช้ามากนะคะ อย่างคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุยกันมาระยะเวลาคือเนิ่นนานมากแล้วอ่ะ อาจจะ เอ่อ เก้าเดือนอัพขึ้นไปละนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าเธอกับฉันเป็นอะไรกัน เออนะคะแต่จริงๆชาวธาตุลมต้องการความรวดเร็วอยู่แล้วเนอะนะกวางตีให้สักประมาณแบบ เออสี่เดือนห้าเดือนแล้วกันสี่เดือนห้าเดือนก็ขัดใจชาวธาตุลมแล้วเหมือนกันนะว่าทำไมมันยังไม่ชัดเจนสักทีนะอืมเอ่อถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคู่นะคะเป็นแฟนกัน เอออย่างเช่นเราเราอยากให้เขาเนี่ยพาเราไปเจอพ่อแม่พี่น้องหรือว่าแนะนำเพื่อนหรือเราพาเราเข้าแก๊งเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกโอเคอาทิตย์หน้านะวีคหน้านะเดือนหน้านะคือก็จะอาจจะผัดผัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันทำไมความสัมพันธ์มันดูถอยหลังอะทำไมเขาไม่อยากให้เราออกสื่อทำไมเขาเอ่อไม่คิดที่อยากจะสานความสัมพันธ์ต่อ หรออะไรแบบนี้นะคะเนี่ยแหละเนี่ยคือคือปัญหาของคุณนะแต่คุณน่ารักมากเลยชาวธาตุลมในในช่วงสิบห้าวันนี้นะคะก็ยังคงแบบว่า เออมองโลกในแง่ดียังคงให้โอกาสเขาแต่ว่ามันก็มีอีกแง่หนึ่งนะคะที่ว่าตัวคุณเนี่ย ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ด้วยนะ บางทีคุณก็รู้สึกว่า เออมันก็เซต ขีดจำกัดไว้เหมือนกันเออบางคนนะนะคะไม่ใช่ทุกท่านนะอาจจะบางคนนะก็จะมีเซตขีดจำกัดของตัวเองไว้เหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่าเขาทำแบบนี้กับเรามากเกินไปมากจนเกินพอดีฉันก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะจ๊ะ เออก็ไม่อยากที่จะรอละ เออแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะคุณเป็นแบบไหนเอ่ยนะแบบ stay positive ตลอดเวลาหรือว่าพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะอืมต่อมาค่ะเป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะคนที่คุณคุยอยู่นะคะเอ่ออาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะธาตุดินก็มีราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันค่ะดูแล้วคนที่คุณคุยอยู่นะ เขามุ่งมั่นอยู่กับการงาน มุ่งมั่นอยู่กับการหาเงินความมั่นคงนะคะจนบางครั้งบางครา เขาอาจจะลืมคุณไปด้วยซ้ำนะ ลืมความสัมพันธ์ที่มีอ๋อทำงานจนลืมอ่ะเธอ โอ้ช้ำใจเนาะน้อยใจนะคะอืมนะนี่อาจจะเป็นแบบนี้หรือไพ่ใบนี้อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะกวางบอกว่าเออในคลิปกวางนะคะมันสามารถสลับกันได้สลับฝั่งกันได้อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ค่ะที่ มองในเรื่องของความมั่นคง มองในเรื่องของการงานมาก่อนความสัมพันธ์ทำให้เขาคนนี้น้อยใจแล้วก็เกิดความคาราคาซังปัญหาเดิมๆเถียงกันเรื่องเดิมๆแบบนี้ก็ได้ นะคะอืมต่อมาค่ะเป็นไพ่ Judgment ค่ะอืม แล้วก็ตามด้วย Chariot นะคะ เอ่อคนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎค่ะอืมชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะคะหรืออาจจะมีความแบบต่างความคิด เออ ต่างนิสัยแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม แต่กวางคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างลงตัวนะ มันมี judgment ขึ้นมาด้วย ไพ่ของความแบบโชคชะตาที่มันกลมเกลียว หรือว่าฟ้าส่งคนนี้มา มันก็ยังมีความกลมเกลียวอยู่ บางทีการที่คุณมีปัญหาเยอะแยะมากมาย แล้วคุณเลิกลากับเขาไม่ได้เนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณยังมีโชคชะตาลิขิตเนี้ยร่วมกันอยู่ มีกรรมร่วมกันอยู่ก็ได้นะคะ ยังไม่สามารถอพาร์ตได้ตอนนี้ ยังไม่สามารถที่จะจากกันได้นะตอนนี้ อืม อะไรหลายๆอย่างในตัวเขา บางทีคุณมองไปแล้ว คุณก็ยังคงรู้สึกว่าใช่นะ หรือบางคนที่เจอกันช่วงแรกๆ โอ้ คนเนี้ยดูแล้วใช่จังเลยอ่ะ เหมือนคนที่ฉันรอ เหมือนคนที่ฉันไปขอพระแม่มา เออ แบบนี้ก็ยังได้เลยนะคะ อืม นะ มันก็เลยขาดกันยากค่ะคุณขา อืม ต่อมาค่ะ แฮงแมน นะคะ แล้วก็ห้าถ้วย แล้วก็ตามด้วยห้าเหรียญ ห้าถ้วยห้าเหรียญ แฮงแมน นั่นหมายถึงอุปสรรคทางความคิด คือเรา เราคิดเยอะคิดมากไง ชาวธาตุลมอ่ะเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากอยู่แล้วนะคะ อืม เออ บางทีคิดเยอะกว่า กว่าทุก ทุกธาตุด้วย ทุกธาตุด้วยจริงๆนะ เออ ธาตุลม เออ แต่เมื่อเวลาเขาคิดได้ละ เหมือนแบบหลอดไฟแบบปิ้งขึ้นมา คือไม่รออะไรแล้วนะ ใช่ไหมชาวธาตุลม อืม ดังนั้นนะคะ ในช่วงระยะเวลา สิบห้า วันเนี้ย มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณคิดเยอะคิดมาก ระส่ำระสาย ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีนะคะ เอ่อ ไม่เป็นไร ก็ให้โอกาสทั้งเขา แล้วก็ให้โอกาสทั้งตัวเอง ได้พิสูจน์ช่วงเวลากันไปนะ ไม่จะต้อง ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน โอ้ย ไพ่บอกว่าฉันต้องเริ่มใหม่ ฉันต้องเริ่มใหม่นะเดี๋ยวนี้ โอ้ สถานการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ อืม นะ ประมาณนี้นะคะ เอ่อ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับไพ่ปิดจบไพ่สรุปนะคะ ก็คือไพ่หกถ้วยจ้า ไพ่หกถ้วย ไพ่หกถ้วยเนี่ย อืม มันเป็นไพ่ของสัญญาณเก่าๆเนอะ คนคุยเก่า คนรักเก่า คนที่คุณรู้จักในอดีต มีโอกาสที่จะติดต่อกลับมา หรือว่าเขาคนนี้คิดถึงคุณ หรือเขาเหล่านี้ คนเก่าๆเหล่านี้ มาทำให้จิตใจคุณระส่ำระ ระส่ำระสาย และทำให้ความสัมพันธ์ปัจจุบันสั่นคลอนก็ได้นะ ดังนั้นเราต้องโฟกัสที่ตรงไหนเอ่ย โฟกัสที่คนปัจจุบันค่ะ อืม ก็ ก็อาจจะมีแบบคุณกวางคะ เขาก็ยังโผล่หน้าโผล่ตามาอยู่เลยอะค่ะ ยังเห็นหน้าเห็นตามาอยู่บางทีมากดลงกดไลค์ไม่สะเทือนใจได้ยังไงคะ คบกันมาตั้ง ห้าหก ปีอะไรอย่างเงี้ย กวางเข้าใจ กวางเข้าใจ แต่ว่า เราก็ต้องรักษาคนปัจจุบันไว้ก่อนนะคะ เออ ถ้าเรากลับไป แล้วปรากฏว่าคนเก่าของเราไม่จริงใจล่ะ ทำยังไงอะคะ โอ้ นะ อืม คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อ อย่าลืมกดติดตามกวางด้วยนะคะ นะ ช่วงที่หายหน้าหายตาไปเพราะว่าภูมิแพ้ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อค่ะว่าความคิดของเขาจะเป็นยังไงนะคะ หรือว่าไพ่อยากจะเตือนอะไรบ้างนะคะ อืม อ่ะ กวางขอนิดนึงนะ มีไพ่สี่ไม้ค่ะ อ่า ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ อ่ะ ไพ่ที่ดีนะ แล้วก็ Knight of Cups ค่ะ อืม Knight of Cups นะคะ อืม อ่ะ มันออกมาสองใบ อ่ะ อ่ะ หนึ่งใบก่อน เจ็ดดาบนะคะ เออ อันเนี้ยมันเป็นความคิดของเขาแหละ ความคิดของเขาว่า เออ คุณเนี่ย ว่าคุณอาจจะไปคิดเนี่ยว่าเขาเนี่ยดูแล้วไม่จริงจังไปเรื่อยๆนะ เออ แต่ความคิดของเขาอะคือ เขาอะอยากจริงจังกับคุณนะ แต่เห็นคุณเนี่ย บางครั้งบางคราวยังหยอดไปเรื่อยๆอยู่เลย เออ อันนี้ก็ไม่ใช่ทุกคนเนอะ เออ ก็จะเป็น อาจจะเป็นแค่บางคนนะคะ อืม ยังหยอดไปเรื่อยๆอยู่เลยนะคะ นะ มีคนมาติดพันคุณหลายคน มีเสน่ห์อ่ะ เออ นะคะ ชาวธาตุลมในช่วง สิบห้า วันนี้มีเสน่ห์ช่วยไม่ได้เลยนะคะ มีเสน่ห์ก็ทำ เอ่อ ทำให้เขาก็รู้สึกแบบว่าจิตใจ โอ้ หวั่นไหวเหมือนกันว่า เออ คุณจะจริงจังกับเขาหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ข้ออ้างเนอะ มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่ว่าบางคน เอ่อ คุยกันมา ห้าหก เดือนแล้ว แล้วก็ ยังไม่ชัดเจนอย่างเงี้ย อืม หรืออย่างที่แบบคบกันแล้วใช่ป่ะ คบกันแล้วมันไม่ใช่ข้ออ้างนะว่า เออ การที่มีคนเข้ามาหาฉันแบบว่าคนสองคนแล้วฉันออกตัวไปแล้วว่าฉันมีแฟนแล้วอย่างเงี้ย ฉันมีใครแล้วอย่างเงี้ย แต่เธอยังไม่ไว้ใจฉันอยู่มันก็ไม่ได้นะ มันก็ไม่ได้เรื่องเด้อ อืม ใช่ไหมคะ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาต่อนะ อืม นะ ต่อมาค่ะ มีไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ energy ของคุณในเดือนนี้ค่ะ เป็นไพ่เด็ก เยอะมากนะคะ แสดงว่า เอ่อ เขาคนนี้ ไพ่เด็กเนี่ยอาจจะหมายถึงเขาก็ได้นะ เขาคนนี้นะคะ อาจจะมีลักษณะที่โฟกัสแค่ตัวเองอะ อืม โฟกัสที่ตัวเองอ่ะมันโอเคนะ แต่บางทีอ่ะ ไม่คิดเผื่อกันเลยอ่ะ เคยเจอไหมเคยแบบไหมเออไม่คิดเผื่อกันเลยเราเนี่ยคิดถึงเขาตลอดเวลาคิดเผื่อเขาตลอดเวลาว่าวันนี้ดินเนอร์จะกินอะไรกันดีนะคะอุ้ยเสื้อตัวนี้ซื้อของอันนี้ดีกว่าไหมไปฝากเขาอะไรอย่างเงี้ย เออแต่เวลาชีวิตประจำวันของหล่อนนี่คือหล่อนไม่คิดถึงกันเลยเออไม่คิดเผื่อกันเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะอาจจะเป็นไปได้เนาะอ่ามาดูกันต่อนะคะ มีไพ่ Lover นะคะ อืม ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ อืม ใครที่ไม่ได้ชัดเจนมานานนี่ต้องระวังนะไพ่มันขึ้นมาเตือนนะคะ อย่างชัดเจนแบบ ปีนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่ะอย่างที่กวางบอกเก้าเดือนอะไรอย่างเงี้ย อืม ให้ระวังว่าเขาเนี่ยยังคงมองมองเราเนี่ยเป็นตัวเลือกทางเลือกอยู่นะ หรืออาจจะหมายถึงว่าเขาเนี่ยมีคนอื่นอยู่ด้วยนะคะ อืม ตัวจริงไม่ตัวจริงไม่รู้แหละ แต่เขาก็ยังคงมองเราว่าเป็นตัวเลือกทางเลือก ดังนั้นน่ะต้องระวังนะ นะ คนที่ไม่ชัดเจนมาเป็นระยะเวลานานนะคะ อืม ส่วนคนที่เป็นคู่กันนะคะ เออ ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์น่าเบื่อเนี่ย เราต้องหากิจไม่ใช่อยากให้ความสัมพันธ์น่าเบื่อสิ ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์น่าเบื่อเนี่ยมันหายไปนะคะ เราต้องหากิจกรรมทำร่วมกัน นะคะ อืม พูดจาดีๆหน่อยก็ดีนะคะ อย่ากระโชกโฮกฮาก เออ ความเป็นธาตุลมอะเนาะ เออ เวลาพูดก็ตรงไป บางทีตรงไปอีคนรับสารเนี่ย สะเทือนน้ำตาไหลไปแล้วนะคะ เออ น้ำตาตกในไปแล้ว บางทีเราก็ต้องเพลาๆคำพูดของเราบ้างเนาะ อืม นะ เข้าใจแหละว่าไม่ชอบอ้อมค้อม แต่ว่าถ้าเกิดคุณไปเจอคนที่เป็น ธาตุน้ำล่ะ ธาตุน้ำนี่แงแงเลยนะ เจอคุณเข้าไปนะคะ รับไม่ได้ เอามาต่อนะคะ มีไพ่ แปด เอ่อ แปดถ้วย เมื่อกี้จริงแล้วมันเป็น reverse นะคะ อ่ะ แปดถ้วยนะ อืม ตามด้วย The Wheel of Fortune ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่ง give up เลยนะ เมื่อกี้ที่วางบอกเป็น reverse กลับหัวใช่ไหม อย่าเพิ่ง เอ่อ ยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้เลยค่ะคุณขา ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังมีอะไรน่าตื่นเต้นอยู่นะ มันยังคงไปได้อยู่ มันยังมี energy ที่ สามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้ จำไพ่ใบแรกได้ไหมที่วางบอกว่าเริ่มต้นใหม่ บางทีการเริ่มต้นใหม่เนี่ยอาจจะไม่ใช่ของคุณคนเดียว อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มีเขา เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เออ คือคุยกันได้แล้ว เออ จะ settle down แล้ว จะคุยกันโอเคตกลงอะไรกันแล้ว แล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้ perfect นะ อืม อ่ะก็ขอดูเพิ่มนิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่โชคชะตาฟ้าลิขิตก็ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ว่าตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยดูแล้วแมทช์กันมาก คู่กันมากนะคะ วางขอความคิดเขานิดนึงนิดนึงนะคะ สี่ดาบค่ะ อืม บางครั้งบางคราเนี่ย เขาก็รู้สึกอยากพัก เวลาถ้าเกิดคุณเอาเรื่องเก่าๆมาพูด เอ่อ นะ แบบงองแง วีน ดราม่า บางทีเขาก็อยากพักนะคะคุณขา ดังนั้นเราต้องทำยังไงเอ่ย เราอย่าวีนค่ะ สุขุมรอบคอบเข้าไว้นะคะ อืม แล้วก็เจ็ดไม้ค่ะ เขายังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะ ในความคิดของเขานะ เออ เลิศอยู่ เลิศอยู่นะ อืม มาดูความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณกันนะ ไม่เหมือนกันนะ เมื่อกี้ความคิดเนอะ thinking อันนี้คือ feeling นะคะ มาดูกันค่ะ feeling ของเขามีสอง สองเหรียญนะคะ ตามด้วยหนึ่งดาบ อืม แล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะ อืม แล้วก็หกไม้นะคะ เขายังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะ อืม แต่บางครั้งบางคราค่ะ เขาก็อยากให้คุณแบบ อืม เรื่องคำพูดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเรื่องอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ อาจจะแบบให้ ให้ดาวลงหน่อยนะคะ อืม ในความรู้สึกของเขาอะ ใครที่ห่างๆกันอยู่นะ เขาอะอยากกลับมาหาคุณนะ อยากกลับมาพูดคุยกับคุณเนี่ย บางครั้งบางคราเนี่ยยังฝันอยู่เลยนะคะ ไพ่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่กวางนึกที่จำได้นะ มี Judgment The Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่เจ็ดถ้วยอ่ะ มันเป็นไพ่ของการ manifest ด้วยนะ บางทีการที่เขารู้สึกแบบนี้กับคุณเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าคุณแบบอธิษฐานขอพร manifest ด้วยหรือเปล่า อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ตรงนี้นะ <laughs> เออ ประมาณนี้ แต่ว่า เออเนี่ย อารมณ์ณตอนนี้ค่ะ เขาคิดถึงคุณนะ เออ เขาคิดถึงคุณ อยากที่จะกลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะ อืม ไพ่วานิซ่านี่น่ารักมาก อ่ะ เดี๋ยวกวางขอดูข้อความนะ ก่อนที่จะไปนะคะ ขอดูข้อความหน่อยค่ะ ข้อความตอนนี้เขากำลังสับสนนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเขาเองอะต้องการอะไร ถามว่าเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปได้ค่ะ อืม เป็นไปได้นะคะ อ่า อีกหนึ่งใบค่ะ เขาเนี่ยชอบคุณมากนะ แต่ไม่รู้ว่า เอ่อ จะทำยังไง จะเข้าหาคุณได้ยังไงดี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม อีกหนึ่งใบนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากให้คุณเป็นของเขาแค่คนเดียว ก็ไพ่ทาโร่ที่กวางเปิดไปเนาะ เออ เขาบอกว่า เออเขาจะแน่ใจได้ไง เพราะว่าตัวคุณเนี่ยยังมีคนหลายคนเข้ามาหาคุณอยู่เลยนะคะ เออ ประมาณนี้ ก็ statement ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับชาวธาตุลมใน สิบห้า วันนี้นะคะ มันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ อย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากนะคะนะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงแบบแม่นยำจริงๆ เป็นเรื่องราวของคุณเท่านั้นเนี่ยค่ะ มีชื่อคุณแล้วก็ชื่อเล่นของเขาอะไรอย่างเงี้ย สามารถมาดูกับกวางได้นะคะ เอ่อ ถ้าไม่ทราบวันเดือนปีเกิด เอ่อ ไม่ ไม่อยากที่จะแชร์รูปไม่เป็นไรค่ะ เออ เพราะว่ากวางดูไพ่เนอะ กวางไม่ได้ดูพื้นดวงนะคะ ดังนั้นก็สามารถมาดูกับกวางได้เลยนะคะ ไพ่ทาโร่เนี่ยดีตรงที่ว่ามันสามารถเจาะจงความคิดความรู้สึกได้ นะคะ แล้วก็ดูอนาคตได้ด้วยนะคะ อ่ะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย